สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ยินดีกับ แฟนหงส์ทุกหมู่เหล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หนูว่า แฟนหงส์ส่วนใหญ่ หนูว่าแฟนหงส์ส่วนใหญ่นะครับ พอใจกับ หนึ่งแต้มอันล้ำค่านี้นะครับ อย่างที่หนูบอกนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทีมที่จะ บุกไปคว้าแต้มจากเอติฮัดสเตเดียมเนี่ย มันน้อยมาก เพราะว่า ในปี 2523 เนี่ย ไม่ใช่สิ 2023 นะครับ ในปีคศเนี้ย ในบัญชีปีพศเนี้ย 2023 เนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่เคยเสียแต้มให้ใคร 3 แต้มทุกนัดนะฮะ ในพรีเมียร์ลีกนะ กับทุกทีมที่มาเยือนเอติฮัดสเตเดียม ต้องมีความปราชัย แต่เมื่อคืนนี้พลพรรคหงส์แดง ก็ทำได้1แต้มอันล้ำค่า ทำให้ <coughs> แมนซิตี้เนี่ยไม่ได้ฉีกหนีไป ไกล ถ้าถามว่ารูปเกม หนูว่านักเตะผู้เล่นแต่ละคนก็ ส่วนใหญ่ เอาว่าส่วนใหญ่ต่ำกว่ามาตรฐาน นะฮะ หนูคิดว่าส่วนใหญ่ต่ำกว่ามาตรฐาน เมื่อคืนนี้หลายคน เคอร์ติสโจนเนี่ย คือ <coughs> หนูไม่ได้อคติกับเคอร์ติสโจนนะต้องบอกก่อน อย่างน้อยเคอร์ติสโจนเนี่ยเป็นสเกาเซอร์ เป็น เยาวชนที่ขึ้นมาเราเห็นตั้งแต่เป็นเยาวชน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เคอร์ติสโจนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคือ เขาเล่นเหมือนแบบ โชว์เก๋า พยายามครองบอลพยายามดึงบอลมันจะดูแบบบางจังหวะก็ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วมันดูเยอะไป ถ้าถามหนูนะ ส่วนใหญ่หนูว่ามันดูเยอะไป คือไม่รู้จะโชว์บอลคลึงบอลอะไรทั้งหนาคือ โจนเป็นคนที่ basic ดีนะเป็นคนที่ energy เยอะวิ่งไล่บอลต่างๆนานาแต่ว่า ถ้าปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่อง การให้บอลง่ายๆการจ่ายบอลไวเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะส่งผลดีกับ ตัวเคอร์ติสโจนเอง <coughs> แล้วก็อย่างที่หนูบอกหลายๆครั้งนะฮะ กับการต่อบอลหน้าโกลหรือการบิวอัพเนี่ยบางทีบางครั้งบางคนบอกว่าเฮ้ยเขาเอาต่อบอลเอาชัวร์ เข้าใจ แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามบิวอัพจากข้างล่างขึ้นมา เพื่อความชัวร์ไม่ให้เสียบอลแต่ พอลิเวอร์พูลบิวอัพจากหน้าโกลตัวเองเนี่ย มันกลายเป็น เสียบอล มันกลายเป็นรอเขาเข้ามา press จังหวะง่ายๆไม่จ่ายต้องรอเขาเข้ามาเข้าใจ รอให้คู่ต่อสู้เข้ามาเพื่อจะเปิดพื้นที่ จะได้จ่ายง่ายขึ้นแต่ประเด็นคุณรอเขาเข้ามาแล้วคุณผ่านเขาไม่ได้ไง มันกลายเป็นว่าทำให้ทีมเนี่ย เกือบเสียประตูหลายๆครั้ง แล้วก็อย่างที่หนูบอกแหละว่า เกมการแข่งขันแบบเนี้ย มันอาจจะตัดสินกันด้วยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่ง การเสียประตู ของลิเวอร์พูล ก็เห็นอยู่ว่าอาริซงเบเกอร์นะครับ เตะบอล นะฮะ ขอโทษทีนะฮะวันนี้มางานตอนเช้าก็เลย ต้องอัดคลิปบนรถนะฮะอาจจะดูสั่นบ้างอาจจะดูกระเทือนบ้างนะฮะ คือจะบอกว่าด้วยความผิดพลาดของอาริซอนเองลูกนั้นน่ะ อาจจะเตะบอลเปิดคือมันเคยทำได้หลายครั้งกับการโยนบอลไปให้โมเมดซาร่าหรือกองหน้า ดาร์วินนูนเยส แต่พอบอลมันปลิ้นหลังเท้าเนี่ยกลายเป็น บอลไม่ถึงครึ่งสนามแมนซิตี้ตัดได้แล้วลูกนั้นเนี่ย เหมือนเราประมาทเลิกไปหน่อย อาเก้สามารถล็อกหลบตัวบอสไลน์ล็อกหลบเทนได้แบบ ง่ายไป เดี๋ยวจังหวะนี้มันจะไม่เกิดประตูเลยถ้าสมมุติว่า เราเสียบอลแล้วตัดฟาวล์เลย สมมติอาเก้ได้บอลอย่างเงี้ยสองตัวตัวบอสไลน์กับ เทนเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยยอมทำฟาวล์มันกลางสนาม มันยังไม่ได้เข้ามาถึงกรอบเขตโทษ ก็น่าจะ เสียฟรีคิกก็โอเคหนูว่านะ แต่ก็เข้าใจได้ในเมื่อ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ก็ตอนนี้เหลือแค่ทีมเดียวคือเบรนท์ฟอร์ดที่ยังไม่ได้ทำประตูในพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้ ฮาแลนด์มี2ทีมที่ยังยิงประตูไม่ได้คือลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ด ตอนนี้เบิกสกอร์แรกกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ หลายคนต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ต่ำมาตรฐาน นะฮะ เคอร์ติสโจนอเล็กซิสแม็ค อลิสเตอร์ ดิโกโชต้าบางทีแบบ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก นะฮะโมเมดซาลาห์ก็ไม่ได้เด่น หลายๆคนหนูบอกว่าเล่นต่ำมาตรฐานแต่ นี่แหละคือลิเวอร์พูล ด้วย บางจังหวะที่แบบ พระเจ้าเข้าข้างหรือว่าฟ้าประทานจังหวะ มีไม่เยอะ นะครับแต่ก็สามารถ ทำประตูตีเสมอได้โดย ดูว่าเป็นลูกรักของเหล่าเดอะคอปเนี่ยคือสเกาเซอร์อย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ ไม่ต้องพูด <laughs> เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะยิงอุดปากใครหลายๆคนนะฮะ ตอนจบครึ่งแรกก็มีออกมาพูดเยอะในโซเชียลก็เยอะเลยนะฮะเทนต์ยิงไปก็พูด ไม่ต้องพูด <laughs> คือ หนูดูเกมอยู่นะหนูก็แปลกใจนะว่าในจังหวะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำลิเวอร์พูลไป 1-0 แล้วเนี่ย เขาครองบอลเหนือกว่า เอาจริงอะถ้าตั้งใจบทบี้ขยี้เข้าไปอีกเนี่ยหนูว่าประตูที่2ที่3ก็น่าจะมาแต่ หนูไม่รู้หนูคิดเองหรือเปล่านะ แมนซิตี้เลือกจะครองบอลแบบทิชชึ่งเหมือนแบบต้องการแค่ 1-0 พอละ อันนี้หนูอาจจะคิดเองว่าเฮ้ยแมนซิตี้คือแบบ เขาพยายามจะทำแต่เหมือนแบบไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาทำจริงๆอ่ะ คือพยายามครองบอลไม่ให้เสียบอล ครองบอลแบบลิเวอร์พูลไล่หาบอลไม่เจอหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลอึดอัด3 นาที2 นาทีกว่าจะเจอบอลทีพอเจอทีปุ๊บก็จ่ายเสีย3 นาที2 นาทีบางที5 นาทีกว่าจะได้ครองบอลพอครองบอลได้ปุ๊บจ่ายเสีย นั่นแหละอย่างที่บอกว่าด้วยความ มันเป็นบิ๊กแมตช์นะ ความผิดพลาดเพียงเล็กๆน้อยๆหรือความเลินเล่อความเผลอเลอ ก็นำมาซึ่งประตูนะฮะ ก็บอกตรงว่าเอา แต้มเดียวเอา ฟินอะไม่รู้นะถ้าถามหนูหนูว่าหนูก็ แฟนลิเวอร์พูลทุกคนเอาหมดแหละตอนเนี้ย1 แต้มจากเอติฮัดนะ1 แต้มจากเอติฮัด ลองคิดดูสิวะ ลองคิดกับกันว่าเฮ้ยไอแมตช์ที่เราไปเจอลูตันเนี่ย ก็1 แต้มนะ ไปเยือนลูตันเนี่ยเราก็ได้1 แต้มนะ <laughs> แต่เราเหมือนแพ้ แต่การที่เราไปเจอแมนซิตี้เนี่ยก็1 แต้มเท่ากันแต่ทำไมความรู้สึกเราเหมือนเราชนะ คือมัน ความรู้สึกมันแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็เมื่อวานที่ หนู บอกไปนะฮะเป็นไงว่านิวคาสเซิลไม่แพ้แต่ว่า เราก็มา หนูฟันธง หนูเดาไปว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมีแต้มแต่ก็เกือบมีนะ นะฮะเบรนท์ฟอร์ดเกือบมีแต้ม มาเจอทีเด็ดทีขาดของคายฮาแวร์ตนะฮะ ก็ ยินดีกับแฟนปืนโตด้วยนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูง นะฮะ ขึ้นนำที่1จะบอกว่าชั่วคราวก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าสเปอร์ยังไม่เตะ นะฮะถ้าสเปอร์เตะแล้วก็มี ลูกได้เสียที่ดีกว่า ไม่รู้ว่าสเปอร์จะกลับไปเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้เปิดตารางไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ยินดีกับแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับ ก็ยินดีกับพลพรรคหงแดง นะฮะ ทุกๆคนนะครับ ทุกคนรู้สึกว่า ถ้า man of the match หนูค่อยให้เทนต์เนาะ เทนมันก็โอเคอาจจะมี เกมรับที่ผิดพลาดบ้าง แต่ด้วย1ประตูที่เขาทำให้ เหล่าเดอะคอปทั้งโลกเนี่ย ได้ฮิวใจได้แบบ ได้ชื่นใจกัน หนูว่าก็เป็นใครไม่ได้นอกจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์หนูนะครับกับ man of the match หนูให้เทรนต์เป็น man of the match นะ ส่วนคนอื่นหรือว่าพี่ๆคนไหนคิดว่าใคร หรือว่า ยังไงนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ คุยกันด้วยเหตุผลนะครับว่า บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนหนูนะฮะ รู้สึกยังไงนะครับ วันนี้นะครับ เก่งก่อนเกม ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแอสตันวิลล่า อ๋อสเปอร์ขึ้นจากฝูงไม่ได้สเปอร์ชนะก็มีแค่โอ้โหแล้วต้องยิงบานเลยสเปอร์มี26แต้มขอโทษทีนะฮะ ชนะก็เป็น29 29อาจจะแซงลิเวอร์พูลนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่3แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้หนูมองว่าสเปอร์ในบ้านก็จริง ตัวเจ็บเยอะก็จริงแต่ว่าสเปอร์ในบ้านเนี่ย เขาแพ้เชลซีมา แอสตันวิลล่าไปเยือนไม่ค่อยดีนะ ถ้าในบ้านน่ะ เก่ง ปีนี้ วิลล่าในบ้านเก่งวูฟในบ้านเก่ง ก็ เอาว่าสเปอร์มีแต้มแล้วกันหรือว่าสเปอร์มีแต้มนะครับอาจจะจบด้วยการเสมอ เพราะสเปอร์ก็ขาดหลายตัวเหมือนกัน ทีมเจ็บไปเยอะมันก็ค่อนข้างที่จะฮวบ นะครับ ก็ ถ้าเดาก็ให้เดาว่าสเปอร์มีแต้ม นะครับเพราะวิลล่านอกบ้านก็ไม่แข็ง แต่ถ้าในบ้านเก่ง อีกคู่หนึ่งนะฮะ 5 ทุ่มครึ่ง ระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนูมองว่าเกมเนี้ย มันอุดมไปด้วยความกดดัน นะทั้งสองฝ่าย เอเวอร์ตันกดดันเพราะว่าโดนตัด10 แต้มมาก่อนหน้านี้นะครับตกไปอยู่รองบ๊วย นะครับ ก็อยู่โซนตกชั้นแหละนะฮะแต่ก็ห่างจากอันดับ17ไม่มาก นะฮะหนูว่าเอเวอร์ตันก็วิ่งใหญ่ใส่เต็มนะฮะ ในการเล่นที่กูดิสันพาร์ค ส่วนแมนยู แฟนๆก็บอกเฮ้ยต้องเอาหน่อยเพราะว่า ลิเวอร์พูลเขาเสมอแมนซีเขาเสมอ ทีมหัวตารางเขาอุตส่าห์ แบ่งแต้มกัน เราตามอยู่แค่ 6-7 แต้มต้องเอาหน่อยเว้ย ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าแมนยู ก็อาจจะมีผู้เล่นบางคนได้กลับมานะครับ หรือว่ามันจะเต็มไปด้วยเกมที่กดดัน นะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าแฟนเอเวอร์ตันกับแฟนแมนยูเนี่ยจะพร้อมใจกันโห่ เขาเรียกอะไรโห่ ส่งเสียงร้อง ว่าอะไรอ่ะแมนซิขี้โกงแมนซิขี้โกงหลังจากที่เอเวอร์ตันโดนตัดแต้มไป10 แต้ม นะ ในเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษของเอเวอร์ตัน รับการมาเยือนของปีศาจแดง คู่นี้หนูขอ ยังไงก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ หนูฟันธงว่า เอเวอร์ตันมีแต้มครับ นะฮะ เอเวอร์ตันน่าจะมีแต้มนะครับ ส่วนก่อนจะจากลากันไปนะฮะ หนูขออนุญาต <coughs> หนูเคยลงคลิปไปนะครับพูดถึงฟุตบอลไทยนะฮะในโซเชียลเขาก็ไปดราม่ากันว่า โอ้ บอลไทยกับญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นเคยเป็นขนมกรุบ ไอ้พวกอ่านไม่จบไอ้พวกดูไม่แตกฉานเนี่ยก็จะเอาไปวิเคราะห์ได้ฟังแค่นี้ก็พอแล้ว หนูพูดว่าในวัยเด็ก ย้ำนะครับในวัยเด็กที่หนูเคยดูทีมชาติไทย เมื่อก่อน เรายังเคยชนะญี่ปุ่นได้ในบางนัดแบบขนมกรุบ ย้ำ ในบางนัด เถียงดูที่ว่าประเทศไทยไม่เคยชนะญี่ปุ่น คือไอคนที่จ้องจะดราม่าแม่งก็ชอบจ้องจะดราม่า คือมึงไม่ชอบกูก็คือไม่ชอบอ่ะเข้าใจใช่ไหม อะไรก็ไม่ชอบอ่ะ ไม่ดูคลิปให้จบ อ่านหนังสือไม่แตกฉานแล้วก็อย่างที่พี่จอมบอกอ่ะ ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียด หนูพูดว่าตั้งแต่หนูเกิดมาปีนี้อายุ44หนูถามว่า ตลอดทั้ง30กว่าปีที่ผ่านมาที่หนูเริ่มดูบอลกับพ่อเนี่ย ทีมชาติไทยไม่เคยชนะญี่ปุ่นเลยใช่ไหม ไอ้ที่หนูพูดว่าในบางนัดเนี่ย ทีมชาติไทยเล่นกับญี่ปุ่นเหมือนขนมกรุบ สมัยก่อน มันไม่ใช่สมัยนี้แล้วสมัยนี้ดูสิญี่ปุ่นเขาไปถึงไหนแล้ว เราเองยังชนะในอาเซียนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น คือถ้าคุณไม่ชอบหนูเนี่ย ก็คือไม่ชอบแหละ ต่อให้หนูแก้ไขยังไงหรือพูดความจริงอธิบายให้ฟังถ้าหาว่าแก้ตัว ก็ไม่เป็นไร เอาที่สบายใจนะครับ แล้วบางคนมาวิพากษ์วิจารณ์หนูว่าเอ้ยความรู้ตื้นเขิน โทษนะ ไอเด็กบางคนเนี่ยอายุ20กว่าๆเนี่ย หนูดูบอลตั้งแต่มึงยังไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้น ไอการที่คุณจะมาบูลลี่คนอื่น การที่คุณจะมาเหยียบหัวคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เด่นดูดีหรอก นะ มัน คุณคิดว่าคุณเท่เหรอกับการที่เอ้ยกูมาด่าไอ้โกะ มาว่าไอ้โกะคือคุณกับหนูเนี่ยเรายังไม่รู้จักกันดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น รู้จักหนูให้มากพอก่อนแล้วค่อยมาด่าหนูค่อยมาตัดสินหนูว่าให้หนูเป็นคนยังไง คุณ ยังไม่รู้จักหนูดีพอคุณตัดสินจากคำที่ว่าเขาเล่าว่า เฮ้ยเขาเล่าว่าไอ้โก้มันเชียร์แบงคอกเว้ยเขาเล่าว่าไอ้โก้มันเชียร์เมืองทองเว้ยเขาเล่าว่าไอ้โก้มันเชียร์ ไอ้บุรีรัมย์เว้ย ก็ไปเอารูปต่างๆนานามา พยายามเนาะ พยายามเอามาตัดแปะว่าโอ้ยนี่มันใครดังใครได้แชมป์มันก็เชียร์ คือคนที่เชื่อบทความเหล่านี้นะครับ หนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ว่าอะไรเขานะ ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้บูลลี่ใคร การที่เราเหยียบหัวคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองดูดีมันไม่ได้เด่นขึ้นมาหรอก ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันนะครับหนูฝากไว้ให้คิดแล้วกัน แต่ส่วนไอ้คนไม่ชอบขี้หน้าหนูเนี่ยคือพูดยังไงก็ไม่ชอบอยู่แล้วขอบคุณสำหรับคนที่ support หนูขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจหนูนะครับ คือหนู รักบอลไทย หนูเชียร์บอลไทยมาตั้งแต่เด็ก นะครับ นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับบอลนอกมันอยู่ในใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด โอเคนะ บาย <laughs> 1-1 เอติฮัดไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ใครแพ้แมนซีก็ควายแล้ว